ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู
วันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับสอง เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม เน้น ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เจาะ สองหนึ่ง สองห้า เน้น สองสาม และ สองเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดศูนย์สอง แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ